สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม วันนี้พบพ้อกับครัว เถียงนากับครัวแบบเมนูบ้านๆอีกแล้วครับผม เดี๋ยวครับกำลังดังไฟ เฮ็ด ให้อยู่ในกินแล้วครับ นี่ครับพากันไปหาอยู่หากินกับบ่าวแอครับมื้อนี้ อยู่ทุ่งนาผมเองนี่ครับมีหอยปัง หอยโข่งแล้วครับ นี่ครับได้ปลาเข็งน้อย นี่ครับ ปลาลงตอนลงลีผมนี่แหละเพราะว่าช่วงนี้เป่งน้ำออกจากไหนาครับก็เลย ใส่ผะแยงดักไว้นี่ครับ สิมาหมกได้ครับประเทศนี้ เฮ็ดหมก นี่นะครับ เขียดกับกบก็ได้ครับบ่าวแอใส่เบ็ดกบไว้เอายังไม่ตายจน นี่ครับ กินได้ย่างครับปิ้งเขียดย่างเขียดปิ้งกบนะครับ นี่สิหมกหม้อครับผมนี่ครับเมนูบ้านๆนะครับ หมกปลาซิวหมกปลาเข็งปลาดุกน้อยแหละครับ นี่ครับปลาเข็งก็นึงว่าสิเอาไปใส่เงี้ยร้อยผมนี่ครับว่าสิไปใส่เบ็ดปุ่นเด้ ว่าสิลองเบิ่งอยู่ครับจักมืออยู่ นี่ครับ ดูครับพอดีพอดีใส่เบ็ดเลยครับตัวน้อยพอดีเลย สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวบ่าวแอลไปไปยามเบ็ดปลาไหลเพิ่นอยู่ครับ นี่สิมี จีไข่เอิ้น ไข่ปิ้งพร้อมครับ ปิ้งไข่ไข่ปิ้ง จ้าที่ผมเฮ็ดอยู่นี่คือผมไปต้มมานิดนึงเลยครับ ต้มพอบ่ให้มันนั่น ระเบิดนะครับเพราะว่าเขาจะปิ้ง กินร้อนๆเลย ครับไข่ปิ้งไข่ปิ้งครับผม ไข่ต้มแล้วครับก็เอามาปิ้ง เด้อ
แสดงว่าจะมีขาดว่ะ
ฮะ
ขาด
โอ้เบ็ดปลาไหลขาดดิ
อืม
โอ้เบาเอียด
ได้แต่กบ
ได้การเลยครับ ครับผมจะมกครับผม หมกปลาซิวน้ำปลาจีเดือดน้ำครับผมปลาเค็งน้ำครับ นี่ครับแม่งเลยงำผมเลยครับ นะครับมุกครับผมมุกมุก มือ
ใช่ด้วยสิโอ้นี่ว่ะ
เซฟสัก เบิดแล้ว เอา
เบิดล่ะ
เนี่ยเขาเมียสัตว์เด้อ
เอ้ามันไออันปิ๊บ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 นี่มันต้องแดงตลอดบ่
บ่ มันบ่เข้าจ้ะอืม
อันปิ๊บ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 นี่ว่าเขามันบ่
อืม
โอ้ยมันต้องสลับหัวขนาดมันบ่
โอ้มีหยัง สัตว์แล้ว
ว่าอยู่ว่าเดี๋ยวไปใต้เห็ดมันเห็นดีนะ
อืม
ได้ไปหาไอ้นั่น
นี่ครับมกครับมกมก
ไปดู ไม่ไร
มกปลาซิวปลาเข็งเลย
บ่ได้น้องไม่ไรกัน
นี่แหละครับ ใส่น้ำปลาแดกพร้อมนะครับเด้อหมกหม้อครับผม นี่ครับไข่ปิ้งครับผมไข่ปิ้ง ปิ้งกบปิ้งเขียดพร้อมครับ นี่ครับ โอ้เมนูมื้อนี้คักอีหลีครับ
จับสด
อืม ไข่ไข่ไข่ปิ้งครับมือครับแตกแล้วเนาะ ลองมึงครับสูตรนี้ไข่ปิ้งก็ต้องไปต้มจักหน่อยนะครับอย่า แต่จะต้มสุกคักนะครับจังมามันจะบ่แตกแต่นี่ก็ยังแตกเลยครับ ครับหมกหม้อครับหมกหม้อ อืมนี่นะครับ ไข่ปิ้งไข่ปิ้งโอ้โอ้ โอ้โห ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง เด็ดเด็ดเลยครับมื้อนี้เมนู หมกหม้อ เล่งไฟอย่างคักเลย ตัวจนน้ำแห้งหมดแล้วครับ หมกหม้อครับผม
เสียผู้ใดว่าพื้นนี่ว่ามันเสียกูอะ เก่งม่วงหวงเลย ใจ คนละร้อย
อืม
บ่เคยกินเทียได้อีก เขาที่ว่าคักแท้ เคยกินแต่ทานวะ
นี่ครับมีตำถั่วผมด้วยครับ ตำถั่วเหมือนเดิมใส่มะกอกครับผม
นี่น้องเปียวดา ลง
นี่ครับมะกอกมะกอกมะกอกสุกครับ
แปลดาน้องมันตีมากลางพอดีวะ แก้วไปในมึงหุ่นมึงมันกลางมันอยู่ดิ
นี่แหละครับเรียบร้อยครับผม หมกหม้อตำถั่ว ไข่ปิ้งครับผม
อันนี้ค้างไว้สามมือ เป็นจอย
ไข่ปิ้งไข่ปิ้งครับ นี่แหละ
ครับครับ
มื้อนี้อยู่แค่สองคนนึงครับมื้อนี้ ทีมงานยากอยู่ครับช่วงนี้ยากเบิด
อยากน้ำ ให้น้ำหน้า
อืม นี่แหละครับเมนูบ้านๆอีกแล้วครับมื้อนี้ นี่แหละครับโอ้สุดยอดเลยเมนูมื้อนี้ อืมแม่ละ
ไปอยากจุกับจุ
จิบโปมก็มีครับ
ไปอยากจุกับจุ
ช่วงนี้จิบโปมหลายเลยครับเฮ็ดก็หลายปีนี้ ได้การ ครับไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
ปลาหมูมีกลางเนาะนี่
หยุดเลย
พอดีเป็นคำเป็นคำนี่เนาะ
อืม ได้การได้กันเลยครับไข่ปิ้ง เอาไปใส่เลยครับกับแกล้มได้การด้วยกัน
กลางว่าหมกปลา หมกหัว
เก็บใส่ค่าเกี่ยวเขาครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวตอนสีพุ่นละ เพราะว่าช่วงนี้ผมเฮ็ดงานอยู่นะผมแค่ระว่างครับ บ่เดี๋ยวโคกับใส่รถเกี่ยวครับ
น้ำไหล
อืม น่าหลายคง บ่เดี๋ยวโค หน้าหลายดีกว่าหมู่เลยครับเพิ่นเฮ็ดหลายทงครับ
จะสิปลูกผักจะเลี้ยงปลา
อืม
จะเลี้ยงเจียงหมู ในการนี้นอนใส่ร้อน
อืม
แน่นอนครับใส่ร้อน
เพิ่ง ค่าคุ้ยอยู่
<laughs> ค่าลูก
ค่าลูกอีก ลูกลูกใต้ไปถึงแรงจีดื้อ
ไปเลยจำตกน้ำ
อืม อืม ไข่ปิ้งรายการครับ หอมดี ต้มแล้วมันแล้วปิ้งครับ หมกหม้อด้วยกัน
พอดีดูอ่อนในปากเลย
ครับคุยสามสี่ตัวเลยครับ ปลาเข็งปลาซิว
ปลาลงตรง
อืม ที่ว่าว่าเป็นยังครับ พวกใส่มัน ปิ้งเขียครับ เขากันครับรับตำชั่ว ช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงยากเรียกยากงานเลยครับช่วง อาทิตย์หน้าสองอาทิตย์หน้าละ เขาพอดีเกี่ยวพร้อมกันเลยครับ แล้วสิยากช่วงนั้นนะครับ นี่ครับ
โอ้
ในการเลย
การเด้อ
อร่อยครับอร่อย
ได้กินแล้วโอ้รู้เรียนดอก
ไข่ปิ้ง
มึงหูอยู่เว้ยไปยังกูลืม
อืม โลปลาครับโลปลา
ลืมโลป่า
นี่ครับมันจะปิ้งมันสิ หอมอีกอย่างนะครับ เอามาปิ้ง ทาน
เสือสายร้อนกู มันต้องมีคาไทย เดี๋ยวกูไปซักไว้มัน
อากาศหนาว แต่ได้ครับช่วงนี้ หมกหมอก็ได้การครับ
เฮ้ย
อืม อืมยอดสองเช้าครับ โลปลา
เอารถหน่อย มันบ่ลงคือมันลงก่อนหน้านี่ว่าวะ
แล้วก็อยู่น้ำปลารสเยอะตัวยังไงก็สองนิ้ว ส่วนเสืออ่อนใส่เบ็ดปลารส
นั่น แซ่บบ้าง
อืม อืม
เดี๋ยวนะแรงเจอกันตลาด ก็ปลาหมู
ครับ ปิ้งกบเลยกบแบบ ใส่ไปสามมือครับเขาจะพยายามถือพอดีเนาะเป็นจ้อยไว้ครับผม แซ่บพวกเขา หมาที่เราครับเบาแอลเป็นใส่แบบ
อย่าบอกบอกสูตรอยู่เว้ย กบชาวบ้านผมกินเนื้องัว
เลี้ยงว่ามาจากสายเลย อยู่เถียงหน้าบาริโคกได้มือหัวเหรอครับ เลยฝักมาใส่เห็ดเนี่ยแท้ ถ้าบอกสูตรอีกบอกสูตรหนึ่งครับหันเห็นตรงใดกบโตนลงน้ำ ปูน้อยครับ ใส่เลยเห็ดล้านใส่ก็ยังใส่ ใส่เบ็ดกบนี่แหละครับแต่ว่าใส่เงียปูครับผม ติดทุกหลัง การันตีครับผมโดยพี่แอบครับผม
สุดเอียด
อืมคือพี่แอบ
แน่นอนของเราเนี่ยแหละ
กบตัวไหนตัวน้องสาใส่เลยครับ เงียปูน้อย เขาก็เห็ดล้านใส่ครับ
ใส่กู มึงไปเห็นไอ้กูใส่เลย มันใส่ยังไงเดี๋ยวนะห่างจากพื้นนั่นสี่ละ
เออบ่ห่างอยู่แต่ว่าบ่ได้ห่างสูงกว่านั้นเฮ็ดต่ำๆใกล้ๆน้ำล่ะ ใกล้ๆอัน
ให้มันจูกันกับน้ำอยู่ว่ะ
อืม แต่มัน เฮี้ยงข้างแต่ว่าเขาก็จำบ่ได้กันพี่แอบข้าเคยใส่อยู่ หลังที่ไปยามให้มันถือ
ไอ้ที่เขาไปใจอยู่รอหน้าเดียนมา
อืม หลังที่พยายาม หลังเดียวพร้อมเขาเลยว่าโอ้บ่ถือหรอกก็เลย แล้วบ่ถืออีหลีอืม
เดี๋ยว
อืมไข่ปิ้งครับผม ขายให้ดี เขามีอย่างเดียว
เนี่ย
อืมเดี๋ยวครับ
โอ้ยเอาละ
บัวเนี่ยนะ
ก็ตำทั่วข้างกันเนี่ย
ดีเด้
มาอืม
อืมแม็กกี้ครับผม
คืออยู่ไหน
ลุยแม็กกี้ อืม ฮะ
โอ้ยเย็น กูหูแล้ว
ครับอยู่
อืม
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 เมนูมื้อนี้คักเดี๋ยวครับ
คักคัก ไอ้หลานก็
สองคนได้ครับเนี่ย สายบาเลยโคมเกี่ยวเขาครับเพิ่น เพิ่นเอารถรถไปเกี่ยวเขาเพิ่นอยู่เพิ่น โทรเอิ้นอยู่ แต่ว่าที่ผมเหมือน หาอยู่หากินทางผีก่อนนะก็หมาย เดี๋ยวจ้อง บางเอาสิไปซอยเพิ่นอยู่แต่ว่าเกี่ยวแล้วล่ะคือช่วง เดึกแล้วครับ สี่ทุ่มแล้ว หมกหัวได้การได้ครับ
ในการคุยใส่กับใครบ้างแล้ว
อืม หมก สิปลาเข็งหน่อยพร้อมปลากี้เดือดปลา ซิวอะซึ่ง ตำทั่วพร้อมตำทั่วไข่ปิ้ง ปิ้งกบอีกปิ้งเขียดน้อยอีก
อยู่น้ำหมูเทียบใช้บริกินเรื่องเนี่ย
ไม่ได้กินนะครับนี่คือ
หายาก
อืม
ปลาเค็งตัวหนึ่งหกสิบบาทโอ้ยตาย
อืม
บ่กล้าซื้อเลยว่ะ
เราเราจะพักกันเลี้ยงอยู่ครับ
ซื้ออยู่เลย
อืม
พื้นที่ของตัวซื้ออยู่
เป็นเราแซ่บๆครับผม มือโอ้ เผ็ด
แต่แม่นอยู่อีก
แล้วกิน
ใจร้อนกับเสพ
อืม
ใส่อยู่เนี่ยมันกลัวบ่พอกินกว่า
ถือรายการนี่ครับกินแค่สองคนนะครับ อืม ตำทั่วปีครับ ได้พริกผู้มาตำใส่พร้อมครับเผ็ด เผ็ดดีขนาดเอ้ย อืม โอ้ ได้การอยู่ครับไข่ปิ้งเลยกินเลนไปได้การด้วยกัน
บ่เผลอถึงนั่นไม่เฮ็ดไรสร้างไอ้เฮ็ดเนี่ยมันก็ <laughs> มือเฮ็ดเองใจไว้จักเดียว
อืม
เฮ็ดเป็นอยู่เฮ็ดหู
เนาะ
ยิ้ม <laughs> ไม่ได้เฮ็ด
อืม
บ้าเอาว่ะคนเคยเฮ็ดก่อสร้างแล้วเข็มเจาะก็ยังเฮ็ดมาเนาะลุยมาคักล่ะ
อืม แหนม
เข็มเจาะยัง
โอ้
เบิดอีอยู่ว่ะ
สองคนนี่ครับเนี่ยตำทั่วกับเบิร์ด หมกหมอกับเบิร์ดครับผม
ว่าละตัว
แต่ไข่ปิ้งผมยังย่างอยู่ครับหาฟองผมผมปิ้งสิบสองฟองครับเดี๋ยวหาฟองอ่ารายการที่เก้าครับผมนี่แหละครับ บรรยากาศ กินข้าวแรงกับบ่าวแอสองคนแหละครับสายลุยครับ
ร้าน
อืมพอดีเพิ่นมาหาสับกิโปมพอดีครับ ครับได้กิโปมมาพร้อม
โอเค
ได้เพิ่นก็ใส่เบ็ดกบไปพร้อมแล้วครับพอดีได้กบมาย่างอีก นี่แหละครับ ครับมื้อนี้
แต่ว่าบอกสูตรออกว่าสูตรสูตรมันแน่นอนเด้สูตรเพิ่น
อยู่กันสองสองคนครับผม อืม อืม นี่แหละครับ
กบมันก็จะเปลี่ยนเมนูกินคือกันเนาะ
นี่ครับปลาลงลงลีลงตอนนะครับปลาเค็งหน่อยมาหมกได้การเลยแต่ว่าผม คิดว่าผมสิเลี้ยงหรือว่าสิไปใส่
แม่นอยู่
ใส่เบ็ดน้ำเหมือนฟังคอนศาสตร์แหละครับใส่เบ็ดเงี้ยร้อยเงี้ยปลานี่แหละครับเกาะสันหลังใส่เลย
โอ้ยปลาตองไก่กับปลาโดนล้อมึงนั่นน่ะ
ปลาคอ อืม อืมครับผม
บอกสูตรนึงเด้อใส่น้ำเพื่อนให้ปลาหางนกยูง
อืม
ปลาตองไก่กินไว้
เอ้ยนั่นเดียวนะครับ อยู่ดีมีแห้งครับผม ค่ำคืนนี้หลับฝันดีครับผม สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวหาเก็บเห็ดได้บัดนี้นี่
โอ้นี่ครับน่ารักน่ารักครับผม